เจ้าสบายดีพ 4, ี่น้องเอฟซีเพรว่าสิเป็นทั้งลาวทั้งไทยหรือทั้งต่างประเทศพีน่น้อ,องเอ้ยมณีกาโมพโมพกับสองคนบ้านนอ,อกคือเกอ่าคือเดิมมณีก,กาบรรยากาศย่ำแยาๆอยู่ไอยู่สวนนี่คือเกอ่ามณีนคนบ้านนอ,อกก็สิเอามันไปขายอีกมาหน,นิสิเป็นอาจจะสิเป็นในรอบสุดท้ายก่อนสินไปเอามันคือรถไปขายกับ ไปกินเขาน้ำกันชะก่อนไปหน้องเอ้ยเสียบเสบน้ำกันว่ามีเมนอูอาหารยังไงหมดนีนนยอยู่ให้อยู่สวนไปไปเบิ่งนน้ำกันไปหน้องเมนูอ,นอาหารมีแกงปลาแกงปลาอย่งยางไรปลาหนังหนังพิเศษก็แม่นังเค็มนังเวียงจันพี่น้องเอ้ยนังตอนนี้ใหญ่กับกแก้ว หมักพริกแดงเกังคือมาเจ็บๆน้ำกันมาเนี่ยกินเขาแล้วจังเฮ็ดเวียกต่อกินยูไห้ยูสวนมาเนี่ยน้องนวลนก็มาเฮ็ดเวียกซอยอีกคือเก่าพี่น้องเ้ยเป็นมาสามคนมาเนี่ยยังขาดผู้หนึ่งหาเลี้ยงลูกสามคนพี่น้องก็เพ่ได้กินเจ็บๆน้ำกัน พิเศษพิเศษก็แม่นังเข้มนี่แหละอาหารค่ะพี่นังก็ได้เบิ่งไอ้ไม่ใหญ่เปรี้ี่สาวบ้านเกินกินให้พีนออ่น้องเบิ่งเป็นจะได้หยาบบอลเลยจะได้คือแขนงอกๆอ,อ่นอนอยู่บ่น,นังเวียงจันเพิ่นซื้อมาผากเตยเวียงจันอีลุงใหญ่เพิ่นไปเวียงจันทตั้ง,งอีลุงคนวัน <laughs> ป่าบอน เกลยซื้อมาฝาก้องไยนี่นังใหญ่ใไอกินเบๆากันซะก่อนเนี่ยหมักเนาะเฉ็บๆสมากันพี่เอาเลยนังเข้มวันเป็นนังสั่งควบนาของมันเป็นซื้อมาฝากไปเนันเนี่ยพออยู่่อยากเขาเก่

ข่าวแล้วกัดลุยเวียกลุยงานต่อยพี่น้องเลยคนงานหอากับพนักง,งานหอากับแข้งแห้งดีไม่เนี่ยน้องนวลมาชอยโอ้กำลังยังแห้งกินข้าวไม่ไหมพี่น้องเลยก <c oughs> ินข้าวแล้วไม่ไหมกำลังยังยังดีเราจะเทิงกับบ่าวแม็กกระเป๋าแม็กกี้เ <c oughs> ปิ้ คน,นยังอยากทดสอบกำลังอยู่ทางน้องนวนส okay, okay. นนวีเอ,อาฮะเอาไหมไงเป็ดี่ครับสาวนวนสวีย่อก,ก่อนไงเป็ดจีเสาเสาบัเกินดินแดนบ่เกลือเขาบอกให้พอตูกีที่ฝากมาให้พ <c ười> อปัอยูบ่บันเกินบันบ่กเกลือ อาชิทอยรถเขาอีกอนออกกำลังก่อนนอเอ้ยออกกำลังกายกินเขาแล้วกัน,น,น Băng nhé, mày hẹn gặp lại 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 gặp ลอ,อยในะบายชาเขาชาเขาเลยหาย้วยอใช่จชอบเราเนิหกสิบปายละหกสิบหกสิบไเห้นี้น กินน้ำก่อนกินน้ำก่อนไอเดี๋ยวให้โบไว้โบไว้โบไว้ชาวหนุ่มชาวบีโอเคตัดเครื่องเป็นคล้ายลองเบรคพี่น้องเอ้ยหล่นมันสิดไลน์เป็นไรซึ่งว่านักเติบเนาะหล่ถ หกิเท่าไรหกชสอบเหรกช่าหกิเกสอบ, 69. 69อบมันจิได้จากตนลองไปขายเบื้องเว่าหกชสอบมันสิได้จากตนแล้วก็เป็นเงินเท่าไรไปไปสุ้อน้ำกันไอเอฟซีไปเบิ่งน้ำกันไปขายมัน แล้วก็บิ่งในบรรยากาศการเดินทางแก้มันเมื่อไายโอโอล้านนี่กันหายแล้วเรียบร้อยกำลังเจะไปขายปั่นน้ำก็มีสิไปขายล้านไหนล่ะโอ,โอ้สิไปขายเงินกีบหรือเงินบาท เด่นพี่น้องเลยนี่เงินกีบเงินบาทล้านคนไทยซื้อเป็นเงินบาทล้านคนจีนซื้อเงินกีบโคดโน่นพผมก็แมน่นบอกเศร้าเกษตรกรโลโรกตอนแรกก็โทษถามต่อแกจีนเออในช่องเราจะช่องปัญหา,อ,หาอยู่บนจีนน่ะโอ้โอสิไปล้านคนไทย,ยไเฉยๆเบี้ยเงินบาทได,ดได้ยินเสียล้วนว่าสี่บาทสิบประ โอ้ล้น่นั่นม่นเป็นร้านคนไทยร้านเสียให้ที่ไสล่ะทังทำพวงทาทำพวงขนาดยังไงาทำพวงมาใหว่อันอันนั้นเราไปอันอาหรเราไปขายเห็นเราไปขายเห็นทำพวงแล้วาโอ้เยวจะว่าสุดท้ายมึงเสียหล่วนเสียหล่วนเไปขายมือนอโอ้เจ้าชสีไปขายบ่มามาสีไปคือการขนาดไปขายนำกานป้เงินบาทเออเอม่ใช่เงินบาทเงินจีเรียังอันนี้อยู่โอ้เจ้าไปเดินกอนเดินกอเาไอ้กระเบ้าแม็กซ์่น บรรยากาศทางข้างพี่น้องเลยดอกข้างกำลังเป็นดอกงามดอกใหม่ธรรมชาติไม่แต่ผูแมงคูแมงเพือนตอมแบบธรรมชาติพี่น้องไว้หม่ลน้นเป็นาาข้าวซออยพี่น้องเลยเท่า,ทาแกกินในช่องปัญหารเรากรีบตัวโลว่าจัดเอาสิไปลองเบิึงไปเท่าแกให้ได้ยินเสียหลอดว่าสี่บาทกลัวไปคลายเป็นเงินบาท โอเคเวียดกันลุงเส่เงินกีดฮะวันยพายไมาได้ใส่ดอกวันเยพ่ายวันเยพ่ายี่ดอกวันย็นสุดทกคนมันปีนี้ออกหรอไม่เออไปยังวันาย่พ่ายมาควัมันบ่โอ้ฝนออกลถใหม่แล้วไปเดินจางต่ห้อ คนทางกัดท pues oh, oh. ุลากระดานหอยหองพี่น oh, nah oh, ้องเอ้ยคอยขับเลยนี่โอ้เพิ่นแถวพายเพิ่นขับรถน้ำหลังพี่น้องเอ้ยสิไปเอายังก็เดี๋ยวละมันโอ้พี่น้องเบิ่งงท่างทุลากระดานมาแต่ไ้แต่สวนพี่น้องเอ้ยเิ่มาเบิ่งรถลดปนขึ้นโอ้หันหองเลยพี่น้องเอ้ยโอ้วิทย์ไหนจบเจีอพี่น้อง แต่ว่ารถแังพอเสียดายแต่ว่าเต็มที่รถลูกมากในเพื่องขนาดพี่น้องเลยหลังมากหอดทางแดงโอ้โหมก็เงืนเงือนพลังหอดบัดพลังหลังเอาเมียเล่าพี่น้องเลยสามบาทงาม หวยใ่ก็สูงเติบโตหัวใหญ่ตับกแตหอดบาทจากสวนมันเข้ามาบานในการใกล้เติบประมาณสี่หลักตับกแตหอดบาทนี่ก็จะ,ะเป็นโมบาย เป็นทางสีเน่เป็นหานคล้ายเครื่องช่องข้าง,งข้างท่านหอดใช้อยู่พี่น้องเอ้ยโอ้ยสายพานขาดสายพานพัดลมถ้ากระแลนไปสื่อได้เอามาใส่ ใส่ผ้านพัดลมขาดสายมอหนำกระแตกมันหอนไปเลยกำลังใส่ตั้งนี้กับไปคลายมั่นมัติหนอดใช้จำเนี่ยหิ้วเขายิ่งนามเลยรถตายใส่ผ้านี่ขาดไปสื่อหาสื่อใส่ผ้านอยู่หิ้วเข่าอะไรเด้ยเนี่ย ขายมันกับบ่อหอดล้านมันจะพี่น้องเอ้ยรถสายพันพัดลมขาดตายอยู่กลางทางยังหิวขา่าวหิวหนำอยู่ยัยงไปซื้อเครื่องอะไรมันอยู่พี่น้องเอ้ยมันใ้นจกักจะได้จกบอ่อยังไปซื้อเครื่องอะไรอยู่หิวขา่าวเลยตายอยู่กลางทางเนี่ย ไปดามเลยเนี่โอ้ยคนขึ้นใช้รถเสียหน่อยแกไปขายทำสองต้นหาเนาะไปโอเครถคันนี้ยังสอบมอเตอรได้อยู่พอดีมาหอดลานมันคนเลยเปลี่ยนรถพี่น้องเลยเมื่อยไรมาเนี้ยแกมันมาขายรถกระต่ายพอดีให้รถเพิ่นแกมาส่งอยู่ลานมัน อากาศกระแดดไรอันนี้ก็เป็นกองมันอยู่ลานมันเพิ่นโอ้ลายอยูติดทั้งรถทั้งมันก็ตกอยซีโต้นกลัวอันนี้ก็เป็นรถแกมันอยู่ในโรงงานเพิ่นเราลุ้นว่าสีเลือมันเท่ไรนะหลังจากคนมันลงแล้วก็ะจีมาช่างเมึงรถลบรถออก ก็ชีเรือมันมันชียังจากตนมมาหลดน้ำกันไปหนอกว่ามันชีได้เงินหลาไปไหนอตัวงะกัดุ่นเลยมันอยากมากินมันเหลี่ยมเอยสร้างบังรถก็ได้หลดหนึ่งพันกอลอ์เจ็ดสิบกิโลว่าแมนป่ะฮระ เสกเงินเป็นเงินเกีบรโลเท่าไรก่อสองห้าสองพนห้าร้อยกียร์รถคนออกแล้วเรือสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากิโล พูดในช่องพันหาหลายกีบออกอยู่หาลานชี้แฉนสามสิบเจ็ดพันหาหลายกีบโอเคพี่น้อยเรียบร้อยเหนืไหอไทยไฟกผู้จังเปล่ามากว่าจะไปขายเอาเงินบาทกูเน,นีย่ยไปไปบ่หอดรถเพ่ก็เลยมาแว่ใคยให้เขาแก้เพิน่น สือเป็นเงินกีบพอจะไปขายเอาสี่บาทสุดท้ายรถเพ่ไปบ่หอดพี่น้องอก็เลยมาขายเอาเป็นเนกีบได้สองปัญหาเรากีบตัวโลเอาโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับพิดสม,มีก่อนี้กพี่น้องอคลิปหนา้าจังเจอกันใหมพี่น้อง